สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ MusicEXP Plus อี พี สอง แล้วนะครับแบบดูชุดก็น่าจะรู้นะครับว่าชิลขนาดไหน <laughs> ไม่เกรงใจคนดูเลย
อยู่ อยู่ห้องอยู่ห้อง
<laughs> อ่าอยู่ห้องอยู่ห้อง
ไม่ได้ไปถ่ายข้างนอกที่ไหนนี่โธ
อ่า ส่นิทกันเราสองคนสนิทกันนะครับ
เสนียดกัน
สนิทสนิทแนะนำตัวเองนะครับ
อ๋อสนิท
ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ
แคจูครับ
แคทจูนะครับ
แคจู KruJazz ครับ
มีมีช่องไหมฮะ
KruJazzGameTV ครับ
อ่า เดี๋ยวแปะให้
จากเพจจากเพจ Krujazz Oldplay ครับ
โอเคครับ ขอพูดนิดนึงนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามช่อง b f a t dot exe นะครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้
ไปซับให้มันด้วยครับ
ครับ รบกวนด้วยครับ แหมห้าร้อยเลยนะครับ โอ้โห
เออซับมันถึงห้าร้อยคนครับ
ก็ดีครับห้าร้อย ห้าร้อยก็ดี
ถ้าครบห้าร้อยเมื่อไหร่มันจะใส่ชุดเมดมาเป่าฟุตครับ
お前はもう死んでいる。
วันนี้จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนดนตรีของมหาวิทยาลัยนะครับ
อ่า
เมื่อสิบปีที่แล้วกับสิบปีปัจจุบันที่แบบว่าเพิ่งจบมาประมาณสักปีหนึ่ง
ปัจจุบัน กับยุคปัจจุบัน อ่า แต่ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าจะพูดเรื่องประสบการณ์พวกนี้แต่ละมหาลัยไม่เหมือนกันบอกไว้ก่อนนะ ฉะนั้นอย่ายึดติดว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
ดูฟังไว้เป็นประสบการณ์ดีกว่า
อ่าฮะ
อ่า
อันนี้เราก็จะยกตัวอย่างของมหาวิทยาลัยที่หนึ่ง
ตืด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 ที่มีตัวย่อตืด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 นั่นน่ะ
ขอบคุณครับ นั่นแหละ
ถึงแม้คนนี้เขาจะมีสองที่เขามีตืดตืดตืดกับตืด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 แต่เขาก็
<laughs>
อ่าเขาเรียกว่าโชคดีคนนี้มีประสบการณ์สองที่อ่า
อ่ะ อ่าทีนี้ผมผมอยากรู้หัวข้อคร่าวๆว่าแบบอย่างแรกที่เรียนเนี่ย มันจะมีทฤษฎีดนตรี
อ่าฮะ
ear training โสตแล้วก็ประวัติศาสตร์
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็เครื่องเอกแล้วก็ recital จบเป็นยังไงบ้างห้าหัวข้ออ่ะ
อ๋อ โอ้โหห้าหัวข้อ
เริ่มจากทฤษฎีกันเลย
จำจำไม่ได้ละ
<laughs> โอ้ตาย
ทฤษฎีก่อนใช่ไหมทฤษฎีถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีคนทำคลิปอะไรต่างๆให้ดูนะส่วนใหญ่ยุคนั้นน่ะเราก็ดูจากหนังสืออ่าซึ่งส่วนใหญ่รู้กันดีว่าเวลาใครไปสอบทฤษฎีดนตรีส่วนใหญ่เราซื้อหนังสือจุฬา
อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมไอ้เล่มสีสีแต่ละปีจะสีไม่เหมือนเดิมนั่นแหละก็จะซื้อชุดนั้นมาอ่านแต่สุดท้ายแล้วพอไปอยู่ในมหาลัยก็จะเป็นของมหาลัยอยู่ดีก็จะเป็นวิชาทฤษฎีดนตรีเล่มเท่านี้
อ่าเล่มหนาๆอ่า อ่า เท่านี้เลย
เออเท่านี้เลยนะ
เป็นหนังสือเหรอ
แบกมาเรียน แบกมาเรียนทีนึงคือแบบอืมแล้วเล่มสูงอย่างนี้ข้างในก็จะเต็มไปด้วยแบบฝึกหัด
อ่าฮะ
เนื้อหาอะไรเงี้ยเออซึ่งถามว่าทำไหม
ทำทุกแผ่น
ไม่
อ่ะ
<laughs> ไม่แตะเลยสักนิด
ชิบหายละคุ้มค่าเทอม <laughs>
<laughs> โคตรคุ้มเลย ไม่ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นมันมีแค่เล่มนั้นแหละมาให้
อ่าฮะ
เออแล้วก็สุดท้ายคือพอเรามาอ่านจริงๆเทียบกันดูมันก็ยังมีจุดที่มันเหลื่อมกันนิดหน่อย
อือฮึ
ในของจุฬามันก็จะมีจุดที่เขาพูดไม่เหมือนพูดไม่ตรงกันบางอย่างปัจจุบันผมคิดว่าเขาน่าจะมีการแก้ไขกันเกิดขึ้นแหละ
อืม
แต่ถ้าเป็นทฤษฎีสมัยก่อนเนี่ยมันมีแค่นั้นเลยมีแค่เล่มนั้นแหละแล้วอาจารย์ที่เขาสอนก็เป็นอาจารย์ที่เขาเก่งมากๆนะ
อือฮึ
ในในมอตอนนั้นอ่ะอาจารย์ก็ยังไม่เสียตอนนี้ก็เสียแล้วก็นะ แต่ว่าตอนนั้นแกก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกค่อนข้างจะเข้มงวดพอสมควรเพราะว่าใครที่ไม่ผ่านทฤษฎีก็ไม่สามารถที่จะพาสชั้นได้
อ่า
ไม่สามารถพาสปีได้
อ่าฮะ
เออทฤษฎีต้องผ่านก่อนเออฉะนั้นทฤษฎีค่อนข้างโหดมากแล้วก็การเรียนทฤษฎีเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเรียนแบบเด็กมัธยมเลย
อือหือ
ก็คือเข้าไปในห้องเรียนนั่งอ่ามีอาจารย์นั่งตรงกลางเอามีสไลด์เมื่อก่อนใช้สไลด์แบบเป็นสไลด์หลอดไฟนะไม่ใช่สไลด์แบบ PowerPoint อะไรอย่างนี้นะ
สไลด์หลอดไฟนี่เป็นยังไงครับเนี่ย
อ่าเป็นเครื่องสไลด์อะครับเครื่องยิงสไลด์
อ๋อที่มันมีไฟอยู่ข้างบนแล้วก็
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่านึกออกแล้วอ่าอ่า
ที่สะท้อนกระจกแล้วฉายขึ้นไปบนบนกระดานน่ะเนื้อหาอะไรมันก็จะค่อนข้างลึกอะนะแล้วยุคนั้นมันก็เอาพูดกันตรงๆอ่ะนิสิตส่วนใหญ่ทฤษฎีไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อ่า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  เออเออ อืม อ่าฮะ
เออการเรียนมันก็เลยจะไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอ่ะจะมาเข้มงวดกันเฉพาะตอนสอบการสอบก็จะแบ่งเป็นแบบเป็นแถวเหมือนเดิมเหมือนมัธยมเลยมีสองชุด
อืม
A ชุด
อ่าฮะ
B อะไรเงี้ยแล้วก็สอบทฤษฎีปกติ
อืม
เออไม่ได้มีอะไรมากมายสุดท้ายก็คือวิชาทฤษฎีก็จะเหมือนกับปกติที่เราเรียนนี่แหละแต่แค่มันก็จะวุ่นวายหน่อยใครบอกว่าดนตรีไม่มีคณิตศาสตร์มึงไปมึงไปไปจำมาใหม่นะมึงมึงไปมึงไปมึงไปคิดมาใหม่เลยนะใครบอกว่าเรียนดนตรีแล้วโอ๊ยมึงพวกมึงสบายเรียนดนตรีไม่มีคำนวณไม่มีอะไรหรอก
อ่าไม่ต้องคิดเยอะ
มึงไปเปิดเล่มดูนะลองไปเปิดทฤษฎีดนตรีดูนะคุณรู้เลยไหมเนี่ยว่าโน้ตมันมาจากพีทาโกรัสอะทฤษฎีจริงก็จะประมาณนั้นจริงไม่มีอะไรมากมายถ้าเป็นยุคยุคใหม่มันก็จะเป็นพวก
เออ อ่า
PowerPoint อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ตอนของผมยุคผมอ่ะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีหนังสือแล้วอาจจะมีบ้างแต่แบบไม่เห็นนะยุคผมรู้สึกจำไม่ได้ว่ามีหนังสือให้ของผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบชีตมาแบบว่าวันนี้จะเรียนเรื่องนี้นะแล้วก็จะแบบว่าเปิด point หรือเปิดที่อาจารย์เขาจดมาเป็นชีตนี่แหละให้แบบดูในโปรเจคเตอร์แล้วก็เขียนตามอะไรอย่างนี้
อา ก็มีกล้องฉาย
ใช่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์จะเรียนแบบอย่างนั้นมากกว่าจะไม่ไม่ค่อยมีหนังสือเท่าไหร่ถ้าแบบว่าเรียนเสร็จใช่ไหมอ่านักเรียนจดเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะมีแบบฝึกก็จะเป็นแบบกระดาษแผ่นหนึ่งแจกให้นักเรียนทำทำเสร็จส่งแบบว่าท้ายชั่วโมงแล้วก็เรียบร้อยอันนั้นคือของผมทฤษฎีก็จะประมาณนี้ที่แบบเรียนนะ
อืม อ
ใช่ใช่จะไม่มีมาแบบว่าหนังสือและหนัก
ื ม
<laughs> ของผมนี่ดีเป็นแผ่นแผ่นแผ่น
เออ แล้วมันก็ไม่มีพวกเปียโนอะไรอย่างงี้มาเปิดกดให้เราฟังด้วยนะสกงสเกลอะไรเงี้ยไม่เคยมีของผมอะ
อ๋ออ๋อแต่ของผมนี่มีนะ
เหรอ
ใช่ยังมีมีแบบ
โอ้โคตรดีเลย
กดให้ฟังว่าอันเนี้ยคู่นี้มันเป็นยังไงหรือแบบเสียงนี้มันเป็นยังไงเขาจะแบบอธิบายไปด้วยไม่ใช่แบบ
อ่า นี่ไม่มีเลยนี่ไม่มีเลยเรียนปากเปล่ากันล้วนๆเลย
อ่า อ่าฮะ
หนังสือปากเปล่าสไลด์ mapping แค่นั้นแหละ
ต่อไป ear training
บอกก่อนเลยครับ ear training ไม่มี
what ไม่มี
อ่ายุคผมไม่มี
ไม่มีให้ฝึกฟังเลย
ไม่มีฝึก ear training ครับ
ว้าว
แปลกไหม ถ้านี่เป็นวิชาดนตรีนะ
เออเออ
ที่ควรมีแต่ไม่มี
ใช่ใช่มันควรจะมาฟังเนาะ
เออแต่ยุคนี้มี
มีมีไม่ควรมี
อ่าเป็นยังไง
จะเป็นแบบว่าเริ่มต้นให้เราหัดร้องแบบว่า major scale ก่อนนะครับ
อืม
โดเรมีฟาซอลลาทีโดอะไรอย่างงี้แล้วก็ไล่ไล่ขึ้นไล่ลงเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งพออันนี้เริ่มคล่อง major เสร็จแล้วก็จะมีขั้นคู่กดพร้อมกันสองตัวโดเรโดมีอะไรเงี้ยแบบกดกันว่าเป็นขั้นคู่อะไรแล้วเราก็ให้เราฟังแล้วก็ตอบว่ามันคือขั้นคู่อะไรพอขั้นคู่เสร็จต่อไปก็จะเป็นเรื่องคอร์ดแล้วก็จะเป็นแบบกดสามตัว
อ่าแล้วก็ฟังว่าเป็นคอร์ดอะไร
มีแบบ ใช่ว่าเป็นคอร์ดอะไรแบบ major minor dim aug อะไรอย่างงี้อ่า
อ่า คือคือของผมอะ ear train มันไม่มีไม่มี ear train ตรงๆอ่ะ
อ่าฮะ
เออไม่มีวิชา ear train แยกมาตรงๆมันเป็นมันเป็นแค่
อืม
หมวดฝึกอย่างหนึ่งของวิชา เอกอย่างเงี้ยหมวดฝึกอย่างหนึ่งของวิชาอำนวยเพลงอะไรเงี้ยของสายประพันธ์อย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
เออมันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาไว้ให้ฝึกนิดหน่อย
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นวิชาหลักจริงจัง
อืมอืม
ถ้าเป็นยุคผมมันจะเป็นในนั่นมากกว่า มันจะไปเน้นพวกอะไรนะวิชาเทคโนโลยีดนตรีพวกอ่าการเขียนโน้ตในซีบีเลียสอะไรอย่างเงี้ย
อ่าการเขียนต่อไปประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ก็สอนโดยอาจารย์ท่านหนึ่งเช่นกันซึ่งก็ดีตรงที่ว่าอย่างน้อยก็มีสื่ออะไรให้ดูบ้างประวัติศาสตร์ก็จะมีหนังเป็นม้วนวิดีโอมาให้ดูบ้าง
อ่าม้วนวิดีโอ
อ่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของศิลปินยุคเก่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออแล้วก็ส่วนใหญ่นิสิตก็จะไม่ค่อยชอบกันเพราะว่ามันน่าเบื่อแต่ส่วนตัวผมชอบผมชอบ
อ่า
ผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์ฉะนั้นผมก็ชอบดู
อ่าฮะ
ผมชอบดูผมชอบจด เออผมจะชอบวิชานี้เป็นพิเศษ
อือฮึ
วิชานี้ผมแม่งโคตรตั้งใจแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แค่พอเราชอบเราก็ไปต่อยอดเอาเองเพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้บอกสอนอะไรละเอียดเยอะขึ้นเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เอาทั้งหมดไปใช้
อือฮึ อืม
เพราะสุดท้ายในคู่มือการเรียนเวลาเราเป็นครูเป็นอะไรเงี้ย มันก็มีแค่โมซาร์ทบีโธเฟนบาควิวาลดีอยู่แค่นี้แหละวนๆ
อ่าอ่า
อ่ามันไม่ค่อยมีคนอื่นหรอกเออมันไม่ค่อยมีใครมาเรียนแบบพวกไชคอฟสกี้อะไรเงี้ย
ที่ดังๆอือฮึ อือฮึ
มันก็ไม่ค่อยมีอ่ะเออฉะนั้นก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่หรอก ฉะนั้นอาจารย์เวลาเขาสอนเขาก็ไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นที่เหลือเราก็ต้องไปหาข้อมูลเอาเองถ้าเราอยากลึกผมมีซื้อหนังสือซื้ออะไรมาอ่านเอออ่านเล่นเป็นอ่านหนังสือตลกเลยเออนั่งอ่านได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ได้จำได้ทั้งหมดแล้วนะจำไม่ค่อยได้หรอกแต่แค่ชอบเฉยๆเออมันสนุกดีเวลาเราเห็นประวัติศาสตร์ซึ่งเวลาเราเห็นประวัติศาสตร์ปุ๊บเราจะรู้สึกได้ว่านักดนตรีไม่เคยตายดีสักคน
อือฮึ อ่าฮะ
<laughs> มี ในบรรดาหนังสือประวัติศาสตร์สองเล่มใหญ่ที่ผมซื้อมามีคนแก่ตายดีๆอยู่คนเดียวเองอ่ะ
อ่าฮะ
ทั้งสองเล่มอ่ะเล่มหนาอย่างงี้อ่ะมีคนตายดีอยู่แค่คนเดียวที่เหลือตายห่าหมด
ที่เหลือตายห่าแบบว่าโดนฆาตกรรมอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ไม่
หรือเป็นโรคตาย
ไม่ส่วนใหญ่เป็นโรคตายเสียโรคตายเพราะความพักเพราะการพักผ่อนน้อย
อ่าส่วนใหญ่เป็นโรค อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบติดกินอาหารบางอย่างมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออหรือบางคนเป็นต้องออกไปข้างนอกมากไปแล้วแบบเจอฝนเจออะไรยุคสมัยนั้นอ่ะนะมันไม่มีอะไรกันอ่ะ
อืม
เออแล้วเป็นปอดบวมตายอย่างเงี้ย
ปอดบวม
เออ เออมันก็เป็นอะไรแบบนี้แหละพออ่านประวัติศาสตร์มันก็เลยสนุกดีตรงเนี้ยว่าแบบแต่ละคนคือเจออะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่วิชาประวัติศาสตร์จริงแล้วตอนสมัยตอนที่เราเรียนในยุคนู้นมันก็ไม่ต่างกันเพราะยุคผมมันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรให้ดูขนาดนั้นอย่างนี้ก็มีโมวิดีโอ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
กับจอทีวีนูนๆอ่ะเออแล้วเป็นแล้วในมหาลัยก็ไปทำเป็นตู้ไม้อ่ะเป็นแถวสูงเป็นถังสูงๆตู้ไม้อ่ะแล้วก็เปิดฝาเปิดฝารูดปุ๊บมันเป็นทีวี
อืม
อ่าแล้วก็ดึงฝาข้างล่างเปิดออกปุ๊บมันเป็นเครื่องวิดีโอ
นึกภาพไม่ออกเลยครับ
อ่าแล้วเขาแล้วเขาจะรวมมันเป็นปลั๊กปลั๊กเดียวเออก็เสียปลั๊กเดียวนี่แหละมันจะรันทั้งทีวีทั้งวิดีโอเลยเป็นตู้ไม้เลยเขาต่อมาทำเป็นชุดได้แล้ว เซ็ต
ลงลงยุคครับ
เซ็ตได้แล้ว ไม่ไม่หลงหรอกยุคนู้นนะมันนานไป เออ
<laughs> ไม่ทันครับไม่ทัน
แต่ก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นก็มีสื่อมีอะไรให้ดูบ้าง
นึกภาพไม่ออก อ่าส่วนของผมนี่ก็เรียนประวัติศาสตร์เหมือนวิชาทั่วไปเลยก็จะมีแบบว่าเรียนตามยุคสมัยก็จะมีแบบบาโรกคลาสสิกโรแมนติก twenty พอมียุคแต่ละยุคเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะลึกว่ายุคนี้มีใครที่เป็นผลงานเด่นบ้างอ่าส่วนวิธีการสอนก็คือแบบว่าโปรเจคเตอร์แน่นอนไม่ก็ PowerPoint
เด็กรุ่นใหม่ก็น่าจะเจออุปกรณ์ที่ดีกว่านั้นแล้วแหละ
อืมอืมอืมใช่ไม่มีแบบว่ามาเสียบปงเสียบปลั๊ก
แต่แต่ถ้าเนื้อหาถ้าเนื้อหาการเรียนอ่ะผมผมผมก็ไม่ต่างกันหรอกส่วนใหญ่ก็คือไล่ตามยุคนั่นแหละ
อืม
เออเขาก็จะไล่ตามยุคสมัยไปนั่นแหละ
อ่าฮะแต่แค่
เออจะไม่ไม่ค่อยต่างกัน
ความเข้มข้นอาจจะขึ้นอยู่กับตัวอาจารย์แล้วก็ตัวนักเรียนที่ได้ไปอะเนาะทีนี้เครื่องเอก
อืมใช่ โอ้โหเครื่องเอกนี่เจ็บสุด
เอกอะไรครับ
<laughs> ไม่อยากพูดเลย ไม่อยากพูดเลยจริงๆ
<laughs> ทำไมอะ
อ่าจบเอกเปียโนมาครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เล่นไม่เป็นแล้วครับ
เป็น <laughs> เอกเปียโนแต่แต่ก็เล่นคีย์บอร์ดอยู่ทุกวันนะครับ
ไม่ได้เล่นนะครับคีย์บอร์ด
ไม่ไม่ไม่ใช่คีย์บอร์ดอย่างนี้นะคีย์บอร์ดแบบแป้นพิมพ์
โอ้โห วิชาเอกใช่ไหม
<laughs> อ่า
วิชาเอกเนี่ยอ่าเราพูดถึงบรรยากาศก่อนแล้วกันว่าเวลาเราจะเรียนเราทำไงนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเรียนมันเป็นตึกเก่าๆมีห้องเปียโนอยู่สี่ห้องจูนเมื่อนานมาแล้วแล้วก็มีห้องที่ไม่ได้จูนอีกสามสี่ห้องซึ่งก็จะไม่ใช้เอกเปียโนจะใช้แค่สี่ห้องนี้เท่านั้นซึ่งอาจารย์ที่สอนเป็นอาจารย์ผู้หญิงแล้วก็เขาก็จะนัดหมายเวลาให้เรียน ส่วนใหญ่ก็คืออย่างของผมเอกเปียโนเนี่ยคนมันน้อย เวลามามาเรียนอย่างปีผมปีผมมันจะมีประมาณสี่คน
อืม
อ่าทุกคนก็จะถูกจองวันไว้ว่าวันเนี้ยกี่โมงกี่โมง วันนี้กี่โมงกี่โมงอ่าอาจารย์ก็จะนัดเวลาไว้แล้วเราก็ไปเรียนตามนั้นผมจะไม่ได้ไปไหนผมอยู่ที่เอกทั้งวัน
อือหือ อ่าฮะ
ฉะนั้นผมก็จะยึดห้องเปียโนหนึ่งห้องเป็นของผม
ทั้งวันเลย
ใช่ทั้งวันเลย
นิสัยไม่ดียังเลยอะ
จริงๆเขาต้องจองนะครับเขาต้องจองเป็นรายชั่วโมงแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราอาจหาญได้รับวิชามารมาจากรุ่นพี่สะเดาะกุญแจประตูเข้าไปเลย
อาหาร สะเดาะกุญแจดูหน้ามันนะครับโจร
<laughs> แต่ตอนนี้ตึกไม่มีแล้วนะตึกนั้นถูกทุบไปแล้ว
<laughs> อ่า
มันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
เพราะโดนโจรงัดนี่เอง
เออยุคผมนี่คือแบบเอาบัตรเสียบปั๊บประตูหลุดปุ๊บ
อ่า
เข้าไปยึดได้เลยใครมาจองถือกุญแจก็ค่อยให้เขาไปแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีครับเอกอื่นไม่ค่อยมาอยู่ในห้องเปียโนยกเว้นจะมีเอกเปียโนจองไว้เลยแล้วแล้วเขาจะเข้ามาส่วนใหญ่ผมก็เข้ามาปุ๊บผมก็จะรออาจารย์ประจำเอกมาสอนเราก็จะอยู่ทั้งวันในนั้นแหละก็จะมีซ้อมบ้างบางทีแล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กโหลด
ชำนาญการ อืม
beat ทิ้งไว้บ้างแล้วก็ซ้อมไปด้วยเน็ตมหาลัยเร็วนะเร็วมาก
อืม อ่าฮะ
เร็วเร็วกว่าเน็ตบ้านอีกตอนนั้นอ่ะเออฉะนั้นโหลด beat ที่มหาลัยนี่คุ้มคุ้มจัดจัด
ค่าเทอมคือไปอยู่กับอินเทอร์เน็ตมหาลัยเรียบร้อย
อ่าใช่ใช่เราก็นั่งซ้อมไปแล้วก็โหลด beat ไปด้วย
อืม อ่าฮะ
พอโหลด beat เสร็จเราก็นั่งดูการ์ตูนที่เราโหลดมา
อ่า ไม่ส่งไม่ซ้อมแล้วดูการ์ตูนแทน
นั่นแหละครับก็ประมาณนั้นก็จะนั่งอยู่ห้องเปียโนจนกว่าอาจารย์จะมาพออาจารย์มาเขาก็จะ อ่าให้ให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องออก ก็จะนั่งเรียนกันตัวตัวอ่าสอนในห้องกันตัวตัว
อ่าฮะ
เออแล้วอาจารย์ก็จะขอดูเนื้อหาที่เขาเคยสอนไป
อืม
แล้วก็ให้เราเล่นให้เขาดูว่าเออได้ถึงไหนแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะทบทวนเนื้อหาที่เคยสอนแล้วก็เพิ่มถ้าเนื้อหาที่เคยสอนยังไม่ดีขึ้นเขาจะไม่เพิ่มอะไรเขาจะค่อยเพิ่มจนกว่าเราจะผ่านเนื้อหาเดิม ฉะนั้นใครถ้าไม่ซ้อมเลยหรือไม่ผ่านเลยเนี่ยมันก็จะติดอยู่แค่ตรงนั้นอะทำให้วิชาเอกเนี่ยก็จะยากหน่อยแล้วอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างจะ เป็นอาจารย์ที่ซีเรียสพอสมควรเขาค่อนข้างซีเรียสฉะนั้นเขาก็จะคอยด่าเราแบบว่าเวลาถ้าเรา เล่นแล้วมันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยด่าเคยซ้อมบ้างไหมคะเออเอาเวลาใส่ใจบ้างไหมคะเนี่ยเวลาเราอยู่ในนั้นเราก็จะแบบ
เชี่ยกดดันชิบหาย
อาจารย์
ครับ <laughs> ครับ
ซ้อมซ้อมมาครับอาจารย์ นี่ซ้อมแล้วเหรอคะ ซ้อมครับ ครับ ดูเหมือนไม่ซ้อมเลยนะคะอาจารย์ก็จะยิ้มใส่ดูเหมือนไม่ซ้อมเลยนะคะอืมอ๋อ
<laughs>
ซีเรียสครับซีเรียสจริงซีเรียสจริงแล้วก็ ในบรรดาวิชาเอกในในวิชาเอกเนี่ยเขาจะมี หนังสือโน้ตมาให้เป็นหนังสือแบบฝึกนี่แหละมันเป็นแบบฝึกมาให้เขาจะให้เราเล่นให้ผ่านให้ได้ทั้งเล่ม
อือฮึ
เออก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็มีเพลงให้ทุกปี เออแต่ละปีก็จะมีเพลงให้เพลงหนึ่งได้เพลงหนึ่งแล้วสองเพลงนี้ก็มาสอบจบหนึ่งปี
อ่า
อืมซึ่งการสอบเนี่ยก็จะสอบเป็นเล่นเปียโนต่อหน้าผู้คนเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆมานั่งดูนั่งอะไรกันแล้วก็เล่นเพลงที่เรียนมาสองเทอมสอบแค่นั้นเองใครเน่าก็เน่าไปประมาณนั้นครับก็วิชาเอกก็จะลักษณะนี้เลยก็คือเรียนตัวตัวนี่แหละจะมีแค่บางครั้งที่เขาจะเรียกรวมทั้งหมด
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มานั่งเรียนรวมกันในบางเรื่อง
อือฮึ
เออแต่ส่วนใหญ่ก็จะแยก
ผมนี่ก็ private ครับเขาจะแบบเรียกวิชารวมๆแบบ private ก็คือเป็นตัวตัวเหมือนกันนี่แหละส่วนใหญ่ของอาจารย์นี่ใครใครเป็นคนนัดนะอาจารย์เป็นคนนัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเรานัดอาจารย์ว่าเราอะตารางว่างวันไหนบ้าง
อ่า
อ่าหรือแบบบางทีอาจจะแบบว่าอ้างอิงจากตารางที่เขาแบบลงให้ของมหาลัยอะไรเงี้ยเออว่าแบบเอ้ยคุณเวลานี้นะแล้วคุณก็ไป
อ่า เออต่างกันเลยนะเพราะของผมคือต้องดูว่าอาจารย์ว่างวันไหน
ก็คืออย่างนี้ก็เหมือนเรานัดอาจารย์ไหม
ก็คืออาจารย์เขาจะนัดวันที่เขาว่างอ่ะ
อ๋อใช่อืมมันก็จะมีกรณีนี้เราสะดวกวันนี้วันนี้วันนี้อาจารย์บอก วันนี้วันนี้ไม่ว่างเอาวันนี้วันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเออเวลาเรียนก็จะแบบเดินเข้าไปเรียนพร้อมกับเครื่องที่เราเล่นนั่นเองเวลาเรียนเนี่ยมันก็จะแบบเดินเข้าไปคุยพร้อมกับเครื่องเอกใช่ไหม
เออ อ่าฮะ
อ่าแล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เราชอบก่อนอาจารย์เขาจะถามเราว่า อยากเล่นเพลงอะไรอะไรอย่างนี้เราก็ไปหาหาหามาบอกอยากเล่นเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ครับอะไรเงี้ยก็จะมีเพลงที่เราเลือกไปกับเพลงที่อาจารย์เขาเอามาให้
อืม
อืมก็จะแบบให้เราเลือกว่าเราจะเล่นเพลงไหน
ทีนี้ต้องถามว่าจากที่ผ่านมาสองมอะต่างกันขนาดไหน
ไม่ต่างนะ
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันต่างที่
อืม
ผู้สอนเฉยๆมันก็จะเป็นความชำนาญของแต่ละคนที่แบบว่าไม่เหมือนกันวิธีการสอนก็จะเป็นคนละแบบอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่ายังไงแล้วการได้คุยกับที่เราสื่อสารได้ดีที่สุดอะยังไงก็อันนั้นน่าจะแบบดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็คือภาษาไทยนั่นเองอ่ะต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะครับแบบ recital อ่าการแสดงจบ
โอ้โห ดิจิทัลของผมมันก็เป็นคอนเสิร์ตธรรมดาเลยก็คือจัดคอนเสิร์ตนี่แหละ
อืม
จัดคอนเสิร์ตเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นเครื่องผมเป็นไอ้นี่ด้วยแหละ
แขนง
แขนงผมเป็นประพันธ์
อ่าฮะแต่งเพลงแต่งเพลง
เอ่อจากนั้นผมก็จะมีคอนเสิร์ตประพันธ์ด้วยใช่หรือว่าเครื่องเอกก็จะเป็นคอนเสิร์ตเล็กที่เล่นในมหาลัยไม่ได้ทำเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ตอนนั้นผมก็ช็อต feel เล่นไม่เล่นไม่จบพลาด
ก็คือเคาะไม่จบ
เคาะจบเพลงเพลงประพันธ์จบแต่เพลงเปียโนไม่จบก็เลยคะแนนเอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องทำงานดิจิทัลเนี่ยต้องเตรียมตัวเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็เหมือนกับจัดคอนเสิร์ตอ่ะมันก็ต้องมีทีมงานต้องมีคนช่วยเหลือเราต้องจัดการกันเองมีเอกเปียโนแค่สี่คนอ่ะ
อ่าฮะ อือฮึ อืม
เราต้องหาคนมาช่วยเราต้องหาเอกอื่นมาช่วยคณะอื่นกลุ่มอื่นมาช่วยอะไรเงี้ยต้องทำโปสเตอร์ต้องเตรียมฝ่ายบริการฝ่ายอะไรต่างๆเพื่อที่จะแบบดูแลเรื่องคอนเสิร์ตไอ้โปสเตอร์ผมรับทำผมเป็นคนทำโปสเตอร์
อ่าฮะ
ผมทั้งออกแบบผลิตแล้วก็ที่เหลือก็จะไปทำพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆพวกเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยขนย้ายจองห้องฝ่ายสถานที่อะไรเงี้ยไปจองห้องจองอะไรต่างๆมันต้องดำเนินการเรื่องพวกนี้ทั้งหมดก็คือเรียกง่ายว่าจัดงานอีเวนต์หนึ่งเลยอ่ะก็ทุกคนก็ต้องทำงานกันโดยมีแกนหลักคือเอกเปียโนทั้งสี่คนที่เหลือก็ไปช่วยกันก็หาเพื่อนมาช่วยนี่แหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กในมอนี่แหละในคณะดนตรีด้วยกันนี่แหละมาช่วยกันก็จะเรียกมาช่วยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็จะมีกรรมการอะไรเขาไปนั่งดูก็โดนใช้ได้โดนหนักใช้ได้
จำใช้ได้
<laughs> โดนกระแทกกระทันใช้ได้
<laughs>
เออเออแต่ว่าตอนประพันธ์ก็อาจารย์เขาว่าเออเพลงแปลกดีเราก็ชอบ
อืมเพลงแปลกชื่อเพลงว่าอะไรครับจำได้ไหมฮะ
จำไม่ได้ประมาณนั้น
ตอนของผมก็ recital นะครับก็จองห้องอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าผมดันอาถรรพ์ไปหน่อยทำทุกอย่างคนเดียวตุย
ตุยตุยเย่
<laughs> ตุยเลยตุยเลยครับแย่มากคิดว่าไหวคิดว่าไหว
ผม ผมมาด่ามันไปแล้วครับจริงๆผมถามไปแล้วว่าเฮ้ยคนเดียวไหวเหรอ
ครับ ไหว
ทำไหวเหรอ
ไหว
ปากดีไหวไหวกี่ฝ่ายครับที่ไม่ได้ทำเนี่ย
<laughs> โอ้เยอะแยะแต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วนะครับสุดท้ายมันก็มีการจองห้องกันเตรียมตัวกันซ้อมอะไรเงี้ยฮะก็ตอนซ้อมดีแต่ว่าพอเล่นจริงไม่ไม่ได้ตามที่คาดเท่าไหร่ผิดหวังไปนิดนึง
เขาเรียกว่า แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ใช่แต่ก็ไม่ได้แย่แต่ก็รู้สึกไม่ดีนะนั่นนะ recital
คือรู้สึกว่าเราทำได้มากกว่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่านั่นแหละมันหลายอย่างพอเราทำเตรียมการในวันนั้นวันเดียวอ่ะก่อนขึ้นการแสดงอ่ะถึงเราจะเตรียมตัวแบบตื่นเช้ายังไง
อาจจะ
มีเวลาเตรียมตัว สามสี่ ชั่วโมงอะ แต่พอเราเตรียมตัวมาเยอะใช่ไหมพอถึงเวลาทำการแสดงจริงเราแม่งเหนื่อยเว้ย
ผมว่าผมว่าเป็นอย่างนี้มากกว่า
เออ
เพราะคุณจริงๆแล้วคุณมีหน้างานที่ต้องทำเยอะ แล้วคุณก็ต้องไประแวงอย่างอื่นคุณเลยไม่มีสมาธิกับการ อยู่ตรงนั้น
คอนเสิร์ตใช่
ซึ่งเนี่ยนี่คือข้อที่ผมเตือนไว้สำหรับใครที่เรียนดนตรีนะฮะ แล้วจะ
อืม
recital นะ อย่าประมาทนะครับ อย่าทำอะไรคนเดียว
ครับมีเพื่อนเรียกเพื่อนมาช่วย
อ่าถ้ามีเพื่อนมีอะไร ช่วยเลยให้เขาช่วยเลย เพราะเราต้องโฟกัสกับการ
แสดง
แสดง ฉะนั้นให้คนอื่นมาช่วยเลยครับ ให้คนอื่นมาช่วยเดินเลย
อืม
เราอย่าไปเดินเอง เรามาโฟกัสกับการแสดงของเราดีกว่า
ครับฟังไว้นะครับ
นี่สอนไม่ฟังเห็นไหม
คลิปนี้ก็มีอะไรทิ้งท้ายหน่อย
ฝากเหรอ
อ่า
จริงๆก็ฝากว่าใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับ แล้วก็สนใจในดนตรีอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ บี แฟลตดอท
ครับ bfat dot exe กด subscribe เดี๋ยวนี้
อี เอ็กซ์ อี นะครับ เดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวนี้
คุณจะต้องกดเดี๋ยวนี้ แต่กดแค่ครั้งเดียวนะครับ อย่าไปกดสองครั้ง
เอออย่ากดสองนะอย่ากดที่เป็นเลขคู่อ่ะใครที่กดซับอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปกดออกนะ
อ่า
<laughs> โอเค
ใครไม่กดซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะเทน้ำออกจากเครื่องให้คนกิน
ฮะอีโคตรสกปรก
<laughs>
โอเคแล้วก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ฝาก KruJazzGameTV ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ครับ แล้วก็เพจอะไรครับ
Krujazz Oldplay ครับ
ครับผม
มีตอนนี้มี
นะ
live stream อยู่ใน YouTube บ้างบางครั้งนะครับ ยังไม่มีตารางกำหนด เพราะว่า
อ๋อ
แล้วแต่ feel ด้วยครับ บางทีก็ช็อต feel กลับมาไม่มีแรง
อ๋อไม่เป็นไร
อ่า แต่ตอนนี้กำลังตัดคลิปอยู่ครับ มีคลิปเดี๋ยวน่าจะลงคลิปในไม่ช้า
โอเคครับงั้นไว้เดี๋ยวฝากติดตามช่อง
อืม
KruJazzGameTV นะครับกับเพจ Krujazz Oldplay นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยถึง ถึงช่องผมจะมีแค่นี้ก็ตาม <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมนะครับ sub ไปถึงห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวคุณเอิร์ธจะใส่ชุด maid มาเป่าฟุตนะครับ
ผมให้พันหนึ่งเลยถ้าถึงพันหนึ่งเดี๋ยวใส่ชุด maid เลย
โอ้โห
เออใส่ชุด maid เลย
ปากดีโอเคอ่ะ
เออโอเคตัด
บาย
บาย
อะไรมากขึ้น
กดไลค์และแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง บ๊ายบาย